สวยเสน่ห์แรง มารีมีข่าวหนุ่มตี๋ทายาทห้างทองตามจีบค่ะ เรียกได้ว่าตั้งแต่กลับมาใช้ชีวิตสถานะเป็นสาวโสดแบบเต็มตัว อย่างนางเอกสาวมารีเบรินเนอร์ ก็มีเสน่ห์แรงเกินพิกัด ซึ่งมีหนุ่มๆรุมขายขนมจีบให้เพียบเลยค่ะ โดยเฉพาะข่าวลือรายล่าสุดที่ว่ากันว่าเป็นถึงหนุ่มตี๋ไฮโซทายาทห้างทองชื่อดัง ที่กำลังตามจีบอย่างหนักเลยค่ะ จริงเท็จแค่ไหน สาวมารีก็ได้อธิบายแบบนี้เลยค่ะ เรื่องหนุ่มลูกรักร้านทองตามจีบคือเป็นเพื่อนกัน ไม่มีอะไรค่ะ เป็นแค่คนรู้จักกันค่ะ อยากรู้มากเลยว่าเอามาจากที่ไหน ถามว่างงไหมก็งงนิดๆโหเป็นเรื่องราวเนาะมีคนส่งมาให้หนูดู เขาเป็นคนที่เรารู้จัก เพิ่งรู้จัก แต่มันไม่ใช่เรื่องที่จะเอามาเชื่อมโยงเหมือนตอนนี้ ถ้าเรา follow ใครหรืออะไร คนก็จะพยายามจับจ้องหมด แต่จริงๆแล้วคือไม่ช่วงนี้ทำงานเยอะมาก ยังไม่มีเวลาทำอะไรเท่าไหร่ แต่ก็ได้เจอเพื่อนมากขึ้น และโฟกัสอยู่กับงานค่ะ ตอนนี้ก็ยังโสดเหมือนเดิมค่ะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง พร้อมเปิดใจเมื่อไหร่ แล้วแต่จังหวะชีวิตเลยค่ะ จะโยนคนที่ใช่มาเมื่อไหร่ ก็พร้อมรับก็เปิดใจนะ ไม่ได้ปิดใจค่ะ ถามว่าคนที่เป็นข่าวด้วย วันหนึ่งเขามาบอกว่าจีบเราพร้อมไหม อันนี้ก็ต้องถามเขา คือถ้าเราเจอใคร ถ้ามันคลิกมันก็คลิก แต่อย่าเอาเขาเข้ามาเกี่ยวเลยค่ะ เป็นเพื่อนของเพื่อนค่ะ แต่อย่างที่บอกค่ะ ไม่มีอะไรจริง ๆ ค่ะ
เป็นไรอ่ะ
สะดุดรักเธอ